หอมแดงมีประโยชน์อย่างไร ไปดูกันครับ หนึ่ง ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน ป้องกันการติดเชื้อทางเดินหายใจ เช่น ไข้หวัดคัดจมูก เจ็บคอ สอง บำรุงหัวใจให้แข็งแรง และยังสามารถลดอาการของโรคหัวใจได้ สาม ป้องกันโรคอ้วนและน้ำหนักเกิน สี่ ป้องกันโรคเบาหวาน ช่วยลดน้ำตาลในเลือด ห้า ช่วยบรรเทารักษาอาการแพ้ หอมแดงมีคุณสมบัติต้านไวรัส และแบคทีเรีย หก กระตุ้นการทำงานของสมองสูง เจ็ด ช่วยป้องกันและชะลอการเกิดปัญหาสายตา ในหอมแดงมีวิตามินเออยู่มาก ลดโอกาสการเกิดต้อกระจกได้ แปด ลดความเสี่ยงของโรคมะเร็ง เก้า สามารถช่วยลดความดันโลหิตสูง สิบ หัวหอมมีเอนไซม์ สามารถต้านอนุมูลอิสระได้